สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเรื่องเล่ามีสาระนะครับ มาอีกแล้วนะครับแม่น้ำหนึ่งนะครับ ได้ไลฟ์สดปล่อยเลขเด็ด เลขธูปปู่สามตัวตรงๆนะครับ ประจำงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อช่วงค่ำของวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ แม่น้ำหนึ่งภิรดาธนโชติจินดานะครับ ได้ปล่อยเลขเด็ดที่ชาวเน็ตตั้งตารอคอยกันนะครับ คือเลขธูปปู่ โดยไลฟ์สดดังกล่าวได้กระแสตอบรับจากคอหวยและแฟนคลับจำนวนมากกว่า สามแสน คนเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งเลขเด็ดเลขธูปปู่แม่น้ำหนึ่งนะครับ ปรากฏออกมาก็คือเลข สามห้าสาม ทำให้ชาวเน็ตคอหวยนะครับ ตีตัวเลขได้ดังนี้นะครับ นั่นก็คือ เลขธูปปู่แม่น้ำหนึ่งสามตัวตรงนะครับ คือ สามห้าสาม สามสามห้า ห้าสามสาม ส่วนเลขธูปปู่แม่น้ำหนึ่งสองตัวตรงนะครับ ก็คือ ห้าสาม สามห้า สามสาม นะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมเลือกกันเอาเองนะครับ เพื่อที่จะเอาไปเสี่ยงโชคแต่พอควรนะครับ และที่สำคัญนะครับ ต้องถูกกฎหมายนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ